สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้ สายฮานิกกี้สายลิศครับผมพามาชมกันตอนนี้ก็ดึง น้องเขียวขึ้นเมื่อกี้แล้วครับ ต่อไปก็ ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วครับ ว่า เดินออกก็ต้องคนละท่อนคนละท่อนเดินออก <laughs> นี่ครับป๋าเจริญทรัพย์นี่สุดยอดครับ โอ้ควันดำเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ หาทางเดินออกตัวเองแล้วครับ ช่อง YouTube ก็มาหลายช่องกันเหลือเกิน นะครับงานนี้ ประมาณ สามสิบสี่สิบ ช่องได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นป๋าชาติเจริญทรัพย์ป๋าตุง แล้วก็ อาจารย์ตี แล้วก็เสือเมแล้วก็เขียวสายแตกแล้วก็ พี่ นุ้ย วัยรุ่นสร้างตัวบุรีรัมย์แล้วก็สาวนุ่น แล้วก็พี่วุ้นเส้นโอ้หลายช่องกันเลยทีเดียวครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ช่วยเหลือกันเนาะ พากันเดินออกมา เอาไม้มาด้วย ภาวนาทิพย์ดีครับผมตัวนี้ ต่อไปก็เหลือ วิธีช่วยสองร้อยครับฝั่งนั้น <laughs> โอ้ป๋าสองร้อยทำไงเอาได้นี่ อืม คันนี้ก็รองไม้มาเรื่อยๆครับ ผมก็อยู่เบื้องหลังป๋าชาติป๋าตุง แล้วก็ อาจารย์ตี นะครับแคนดง เออ <laughs> นี่ป๋าชาติเจริญทรัพย์ โอ้สองร้อยทำไงจะขึ้นนี่ ยากอยู่ครับฝั่งนี้ครับ สายร้อนมาถึงแล้วครับมาถึงลุยเลยสายร้อน สายร้อนฟื้นยัง
ยังเลย
<laughs>
ใส่มาแล้วกลมหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหรังสรรค์ก็มาครับรังสรรค์ก็มานี่ มาให้กำลังใจกันครับ ไม่ว่าจะเป็นจานติงลี่วะสนนก็มาครับนี่ โอ้รถเกี่ยวเสร็จยังเนาะ
พักพักโอ้พัก พัก
มาดูรถไถชมครับ เบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลังชัดเจริญทรัพย์ เรียบร้อยครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอลาไปก่อนเอ้ยเอ้ย ชอบ อ๋อสวัสดีครับอาจารย์นิก